สวัสดีค่ะ Play to Learn Channel วันนี้มีกิจกรรมสีเริงระบำมาให้ทำกันค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Play to Learn Channel ของเราด้วยนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอ ตรงวิดีโอ Playlist มีกิจกรรมสนุกๆมากมายรออยู่ อย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ สำหรับวันนี้ หากเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมสีเริงระบำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีกิจกรรมสีเริงระบำมาให้ทำกันนะคะ รับอุปกรณ์ไปก่อนค่ะ เทน้ำสีขาวลงไปก่อนครับ
ของเราเป็นสี อะไรทองค่ะ
ต่อไปหยดน้ำสีลงไปค่ะ
เอาเราเป็นสีแดงสีแดง
อ่าเดี๋ยว ค่ะ
เอาให้หมดเลยเหรอ
ไม่ต้องหมดครับ เปลี่ยนสีเลย เอาสีอื่นบ้าง เอาตรงพื้นที่ว่างๆนะคะ
สีสีม่วง
ต่อไปจุ่มคอตตอนบัดลงไปค่ะ
โออ้อมมาดูอืมโอ
จุ่มค้างไว้เลยครับ
ว้าว
ว้าว เดี๋ยวมาจุ่มค้างไว้เลยค่ะ เป็นคอตตอนบัดก็ได้ไหม
ว้าวไปเลย
เอาจุ่มที่สีสีจะเห็นชัด
นี่ว่าอย่างกับน้ำมันชันอะ
อืม ว้าว
ของของพี่ผักของดีวานะอืม แล้ว ว้าว โอ้มันเหมือนพัดลมเลยอ่ะ มันกลมๆเลยอ่ะ วายมามา ตรงนี้เหรอ โอ๊ย ไม่มีอะไรเลย
เด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละอย่างที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้คืออะไรบ้าง สีขาวๆ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะเมื่อกี้
นม
นมครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนมคะ ทำไมไม่คิดว่าเป็นกาว สีขาวเหมือนกัน
เพราะว่า มันเป็นน้ำครับ
มันเป็นน้ำ กาวก็เป็นน้ำไม่ใช่เหรอครับ
กามก็เป็นน้ำแต่นมอะครับจะเป็นน้ำน้ำนะครับ
เป็นน้ำเหนียวไหม
น้ำที่ไม่เหนียวครับ
แล้วกาวเหนียวไหมครับ
เหนียวครับ
อ๋อ มันเลยต่างกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว ที่ใช้หยดลงไปล่ะครับ บดินทร์คิดว่าเป็นอะไรครับ
น้ำน้
น้ำอะไรครับ
ำน้ำผสมอาหารครับ
อ๋อ สีผสมอาหารใช่ไหมครับ แล้วอันสุดท้ายล่ะครับ
ข้าวต้มบัตรครับ
คอตตอนบัดใช่ครับ แต่ว่าคอตตอนบัดเนี่ย จุ่มน้ำยาล้างจานไปด้วยใช่ไหมครับ ที่เด็กๆเห็นว่าสีเต้นระบำอยู่ เกิดจากในน้ำนม มีโปรตีนและน้ำมันอยู่ พอเราจุ่มคอตตอนบัดที่มีน้ำยาล้างจานลงไป ทำให้โปรตีนและไขมันในน้ำนมแตกตัว การหยดสีผสมอาหารลงไป ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ
กิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองทำดู วันนี้หมดเวลาของกิจกรรมแล้ว
จะกันตอนหน้ากะ
เด็กๆลองไปทำกิจกรรมนี้ดูนะคะ หากชอบกิจกรรมของเรา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ แล้วพบกันกับกิจกรรมสนุกๆในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ